สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้ คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อ สาวแพรคนโก้ สุริโยบ้านทา มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีแล้วจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอยากให้สาวแพรวามีเงินใช้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า มื้อนี้ก็มาแบบเมื่อยๆ แต่ก็แฮปปี้เนาะทุกคน ถามว่า โอเค สาวแพรก็จะมาขอเล่าเรื่องการทำงานเนาะทุกคน หลายๆ คนหลายๆ ท่านเพิ่นก็ถามมาว่า เป็นจั่งใดสาวแพรย้ายงานใหม่เป็นจั่งใดเนาะ เป็นหยังคือย้ายออกจากบ่อนเก่าหยังต่างๆ นานาทุกคน สาวแพรก็จะขอตอบหมดเปลือกเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็ FC เพิ่นถามมาหลายเลยทุกคน ตั้งแต่คลิปแรกๆ ที่สาวแพรบอกว่าสาวแพรจะบ่ได้อยู่บ่อนเก่าเนาะ จะได้ไปอยู่บ่อนใหม่นะคะทุกคนเนาะ กะสิขอเว้าแบบคร่าวๆ นำเด้อทุกคนเนาะ ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องขออนุญาตเจ้านายคนเก่านำเด้อทุกคนเนาะ หรือว่าแม่น้องอาเหมอกับน้องออสการ์เนาะทุกคนเนาะ ก็ยังเคารพ อะไรก็ยังเคารพ แล้วก็ยังนับถือ แล้วก็ยังฮัก ยังอิหยังคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ กะสิขอเล่านิดๆ หน่อยๆ เนาะทุกคนเนาะ ในมุมมองในเรื่องการแบบว่าเป็นหยังคือได้ย้ายงานย้ายการนะทุกคนนะคะ ก็จะขอชี้แจง FC หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคแล้วจ้ะเนาะ แล้วกะสิขอเล่าเรื่องการย้ายงานนำ แล้วกะสิขอเล่าเรื่องการงานบ่อนเก่ากับงานบ่อนใหม่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือบ่ได้ คร่าวๆ หนึ่งเด้อจ้ะเด้อ งานบ่อนเก่านี่เหตุผลที่ว่าได้ย้ายงานนะทุกคนเนาะ ก็มี FC ถามหลายคนว่าเป็นหยังคือย้าย บ่คิดฮอดน้องบ่หยังต่างๆ นานา ถามว่าเป็นหยังคือย้ายก่อนเนาะทุกคนเนาะ เหตุผลที่ว่าย้ายนี่สาวแพรก็บ่ได้อยากย้ายเองดอกเนาะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปอัดเบื้องต้นว่าเจ้านายเพิ่นเลิกจ้างสาวแพรเนาะทุกคน เนื่องจากว่าสาวแพรมีหน้าที่แค่เลี้ยงน้อง เลี้ยงน้อง แล้วก็เฮ็ดงานบ้านนิดๆ หน่อยๆ เนาะทุกคน เฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังประมาณนี้ทุกคนเนาะ ก็เลยแบบว่าแถมค่าแรงนี่ก็สูงกว่าคนอื่นเขาเนาะทุกคน บ่ว่าจะเป็นน้องนุช น้องต้อยที่อยู่นำกันนะทุกคนนะ กะสาวแพรได้เกือบจะ 20,000 เนาะ ค่าแรงเนาะทุกคนเนาะ หมื่นกว่าๆ เนาะทุกคนเนาะ แต่ส่วนน้องน้อย น้องๆ เพิ่นก็ได้แค่หมื่นนิดๆ อิหยังประมาณนี้ทุกคน ก็คือหลักหมื่นต้นนิดๆ อิหยังประมาณนี้แหละ และบัดนี้ในกรณีแบบนี้น้องก็เริ่มแบบว่า เพิ่นก็ จะบ่ค่อยได้อิหยังหลายก็เลยอยากจะดูแลน้องเองเพราะว่าน้องก็ใหญ่เนาะทุกคนน้องออสการ์ลาเมอร์เนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าอาจจะบ่ได้จ้างพี่แพรแล้วเด้อแถมเพิ่นก็บอกว่าบุคลิกอิหยังของสาวแพรก็บ่ค่อยจะตรงสเปคของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากสาวแพรเป็นคนที่แบบว่าเชื่อมั่นในตนเองนะทุกคนเนาะ สาวแพรนั่นเป็นคนที่ว่าเชื่อมั่นในตนเองเนาะจะยึดความคิดตนเองเป็นหลักนะทุกคนนะอย่างเช่นเวลาอิหยังก็แล้วแต่ถ้าสาวแพรบ่ผิดสาวแพรก็เป็นคนที่จะบ่ค่อยยอมรับและก็จะบ่ค่อยแบบอ่อนอิหยังประมาณนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าสาวแพรคิดว่า หรือว่าอิหยังในกิริยาท่าทางของสาวแพรเนาะสาวแพรอาจจะเป็นคนแบบว่าในมุมทำงานเวลาที่สาวแพรจริงจังกับงานนะคะทุกคนคือจะบอกเลยว่าสาวแพรจะเป็นคนหน้าตาขรึมมาก เวลาที่จริงจังกับงานนะเราจะตั้งใจและอารมณ์ของเราเราจะใช้แบบว่าสีหน้าท่าทางกิริยาท่าทางคือไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอารมณ์นี่คือแบบไม่ได้แสดงอาการแบบว่าอารมณ์ต้องแบบเวลาที่ทำงานต้องโมโหโทโสอะไรคือไม่ใช่แต่คือหน้าสาวแพรทุกคนมันจะแบบขรึมๆเหมือนคนโกรธเหมือนคนไม่พอใจอะไรสักอย่างแต่ว่ามันเป็นบุคลิกอะทุกคนคือมันห้ามกันไม่ได้อะคือสาวแพรก็พยายามที่จะ พยายามเวลาที่ทำงานใช่ไหมก็คือแบบจะพยายามแบบ ไม่ขรึมอ่ะ ไม่โหดไม่นิ่งอ่ะแต่ปกติสาวแพรเป็นคนที่แบบนิ่งๆเนาะเวลาพูดก็ พูดกับใครอะไรก็แล้วแต่เราก็พูดแบบพูดตรงพูดจาสะฉางพูดตาแบบ เสียงดังแล้วก็เสียงแบบว่าแข็งๆอ่ะทุกคนคือพูดจาแบบ อ่อนโยนไม่ค่อยเป็นเนาะแพรก็เป็นคนแบบสไตล์นั้นนะคะทุกคนโดยที่แบบ รวมๆแล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะอะไรสักเท่าไหร่แต่ถ้าจะให้อยู่รวม ด้วยกันตลอด24ชั่วโมงอะไรประมาณนี้แต่เรื่องการปัญหาเรื่องการเลี้ยงน้องคือไม่มีอะไรเลยคือแบบ เจ้านายก็ชื่นชมว่าดีมากนะคะทุกคนเนาะก็เลยประมาณนี้ทุกคนก็เลยเป็นโอ้สาวแพรก็เลยแบบโอเคเข้าใจ ในสไตล์ก็ไม่มีอะไรหลักๆเรื่องการที่จะย้ายงานสาวแพรคือไม่มีปัญหาไม่มีความดราม่าไม่มีประเด็นอะไรอยู่แล้วคือเซนซิทีฟคือสาวแพรเป็นคนที่แบบว่าถ้าแพรอยู่กับใครก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นตัวแพรเองหรือว่าเป็นตัวเจ้านายนายจ้างอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขารู้สึกไม่โอเคกับเรานะสาวแพรจะเป็นคนที่ไม่ยืดเยื้อแล้วก็ไม่ยื้อรั้งไม่เหนี่ยวรั้งแม้กระทั่งตัวเองแล้วก็คนอื่น อย่างเช่นถ้าสาวแพรทำงานนะทุกคนถ้าอยู่ไหนแล้วมันต่อให้ค่าแรงจะเยอะนะนี่พูดจริงๆเลย ต่อให้ค่าแรงจะเยอะแต่ถ้าเราอยู่แล้วมันไม่สบายใจนะสาวแพรเป็นคนหนึ่งที่ไม่ เป็นคนที่ไม่เห็นแก่เงิน และเป็นคนที่ไม่มีความอดทน มากอะ ถ้าแบบต่อให้งานสบายแต่เจ้านายแบบว่าขี้บ่นจู้จี้จุกจิกงี่เง่าอะไรประมาณนี้สาวแพรก็ไม่เอานะทุกคนก็คือแบบ ก็ไม่เอาอะคือเป็นคนแบบนี้แหละ จะมีที่หนึ่งนะน้องอะ คือดื้อมากเลยแหละ พูดจาไม่เพราะ แต่ว่าพ่อกับแม่เขาเป็นคนที่แบบพูดจาดี แล้วก็ไม่จู้จี้จุกจิกเราเราอยากทำอะไรก็ทำหน้าที่ของเราไปก็สบายๆก็ชิวๆแต่ตรงนั้นถามว่า เจ้านายมีอะไรกับเจ้านายไหมมีปัญหาอะไรกับเจ้านายคือไม่มีค่ะทุกคนก็ประมาณนั้นแหละเนาะก็คือแบบว่าเลิกจ้างสาวแพรเนาะทุกคนเนาะก็แกก็ไม่ได้ทิ้งไม่ได้อะไรหรอกทุกคนแกก็หางานให้เนาะเจ้านายของคนเก่าของสาวแพรนะคะ ทุกคน ก็ต้องขอบคุณเนาะแต่ว่าสาวแพรก็ไม่ได้ไปหรอกสาวแพรก็เลือกที่จะ เหมือนมันเป็นพรหมลิขิตนะทุกคนเป็นพรหมลิขิตยังไงคือ พอเจ้านายบอกว่าจะเลิกจ้างสาวแพรใช่ไหมน้องบังออนนะทุกคนฝากไปติดตามน้องบังออน Channel ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ งานที่สาวแพรได้อยู่ตรงนี้ก็คือก็พ่อน้องบังออนเนาะ และตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าผ่านไปวันหนึ่งวันที่สองเขาก็บอกว่าพี่สนใจมาทำงานตรงนี้ไหมเขาต้องการคนอ่ะเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ เขาบอกว่าเงินเดือน 9,500 นะทุกคนเนาะ แต่ว่าหยุดทุกอาทิตย์ทำงาน6โมงเช้าเลิก6โมงเย็นอ่ะสาวแพรก็สนใจอยู่นะคะทุกคนในการทำงานเนาะหยุดทุกอาทิตย์วันเสาร์ทำงาน8โมงเช้าเลิกเที่ยงอ่ะทุกคนแต่วันอาทิตย์คือหยุดเลย คือไม่ได้ทำสาวแพรก็ เฮ้ยคือแบบสนใจอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนแต่พอมาทำแล้วก็คือแบบสาวแพรตอนนั้นคือคิดหนักมากคิดหนักกับเงินเดือนเนาะจากที่เราทำงานได้เกือบเดือนละ20,000นะทุกคน เราต้องมาทำงานหลักหมื่นอะแทบจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปเนาะ ทุกคนนะคะ คือแพรก็คิดหนักมากเลยทำไงดีวะ เราก็สนใจอยู่นะสนใจตรงที่แบบว่ามันหยุดทุกอาทิตย์เราอยากจะมีเวลา relax อยากจะมีเวลาตื่นสายๆเนาะโดยส่วนตัวนะสาวแพรเป็นคนที่ ไม่ชอบเที่ยวแต่สาวแพรจะชอบนอนมากนะทุกคนคือชอบนอนมากๆเลย ชอบนอนแบบ นอนเล่นนะวันๆเนี่ยถ้าแบบ อะไรนี่ก็ไม่มีอะไรคือนอนเป็นคนที่ชอบนอนตื่นสายมากนะ มันเป็นยังไงไม่รู้มันคือความสุขของแพรมากนะคะ ทุกคนคือพอสะแพรได้รู้ว่าตรงนี้มี แต่พอสะแพรก็เลยแบบว่ามันไม่ไหวเลยมันไม่ work ตรงเงินเดือนเนาะ และสะแพรก็จนคุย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 สอบถามโน่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนสอบถามโน่นนี่นั่นก็จนได้มานะทุกคนเดี๋ยวสะแพรจะขอเล่ารายละเอียดว่าเงินเดือนสะแพรได้เท่าไหร่จากที่ 9,500 อะไรประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปสะแพรจะขออนุญาตเล่านะคะ ทุกคนแต่เรื่องนี้จะเล่าระหว่างย้ายงานแล้วก็ จากที่เก่าแล้วก็มาที่ใหม่นะทุกคน โอเคค่ะ ก็รวมๆแล้วเนาะ แล้วก็มาที่ใหม่ค่ะทุกคนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พอมาที่ใหม่นี่คือ ถามว่างานมันหนักกว่าตรงนั้นไหม พูดเลยว่าหนัก หนักนะคะทุกคน หนักมาก คือวันๆสาวแพรจะทำโน่นนี่นั่น แต่ถามว่ากับคงกับข้าวสาวแพรทำไหมโน่นนี่นั่น แต่คือเขาจะเป็นคนละเอียดมาก ละเอียดจริงๆเลย ถูบ้านเนี่ย ไม่ให้เป็นรอยแม้แต่นิดเดียวเลย มันนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ แต่บ้านใหญ่ไหม บ้านไม่ใหญ่ค่ะ บ้านน่าอยู่มาก แต่ว่ามันมีความละเอียดนะทุกคน มันมีความละเอียดอยู่ในตัวเยอะมาก และงานก็เป็นงานที่แบบละเอียดละอ่อน และบวกกับการที่แบบว่า สาวแพรเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าถ้าเจ้านายแบบว่าต้องให้ละเอียด คือเราจะมีความเครียดอยู่ในตัว เราต้องละเอียด ละเอียดคือต้องละเอียดให้แม่นๆ คือแพรเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบให้คนอื่นพูดซ้ำๆ เพราะว่าแพรเองก็เป็นคนที่แบบไม่อยากจะพูดซ้ำกับใครนะทุกคน แต่ก็แปลกใจเวลาที่แพรอัดคลิปทำไมแพรชอบ พูดวกไปวนมาก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะคะทุกคน ก็จะพยายามปรับปรุงอยู่เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบว่าตรงไหนที่เจ้านายบอกก็พยายามจะใช้ความจำ จะใช้แบบความคิดเยอะๆ แต่ว่ามันรวมหมดเลย มันก็เลยลืมๆอะไรไปบ้างนะคะทุกคน ก็รวมๆแล้วคืองานหนักมาก แต่ว่ามันสบายใจ มันสบายใจตรงที่แบบว่า เจ้านายเขาจะบอกเราแล้วก็แบบจะพูดว่า เออ พี่ตรงนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้ มันคือสบายใจโดยที่แบบว่ามันมีแต่ผู้ใหญ่อะทุกคน มันสบายใจคนละรูปแบบ มันคือเราแบบว่าโอเค ฉันจะทำงานทั้งวันตั้งแต่ 6 โมงเช้ายัน 6 โมงเย็น แต่เลยเวลานั้นฉันจะมีเวลารีแลกซ์ ฉันจะมีเวลาส่วนตัว ฉันจะอยู่เงียบๆ ฉันจะไม่คุยกับใคร ฉันจะนั่งทำ YouTube อะไรก็แล้วแต่ฉันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน มันคือแพรชอบตรงนี้นะ แพรก็เลยแบบ เออ ถึงจะเหนื่อยมาทั้งวัน แต่เราก็ได้มีเวลาพักผ่อน เนาะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ก็โอเคนะคะทุกคน แต่ละที่มันก็ถามว่าแต่ละที่ที่แพรทำงานย้ายมามันมีดี ไหม คือบอกเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ บอกได้เลยว่าแต่ละที่มีความดีที่แตกต่างกันไปนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่มีตรงไหนดีเลยในการทำงาน และไม่ใช่ว่าจะดีหมด แต่ละที่ก็มีทั้งดี มีทั้งไม่ดีนะคะทุกคน ปะปนกันไป นี่คือชีวิตของการทำงาน นี่คือชีวิตของคนทำงานนะคะทุกคนนะคะ แพรก็จะบอกเลยว่า คนไทยนะคะทุกคน เขามีความดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเวลาไหน ไม่ว่าจะตอนไหนเราก็ต้องเลือกจำแต่สิ่งดีๆที่เขาให้เรานะคะทุกคน สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องจดจำนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ในการรีวิวเรื่องการทำงานที่เก่ากับที่ใหม่ว่าเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่เก่า ทำไมถึงได้ย้ายออกมา และพอมาอยู่ที่ใหม่เป็นยังไง ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะคะ พ่อแม่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้าเด้อ ไปละจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ